วันนี้พรุ่งนี้ ก็เป็นงาน ชาตการวันเกิดของหลวงปู่เหลิมตัว หลวงปู่เหลิมแต่ครั้งที่ท่านอยู่วัดป่าบ้านตาด ท่านก็เป็นพระงานพระก่อสร้าง ท่านก็คุมหมู่เพื่อนคุมพาหมู่เพื่อนพาทั้งพระทั้งโยมเลยก่อสร้างอันนั้นก่อสร้างอันนี้ หลังจากออกไปอยู่ที่ สามแยกที่น้ำหนาว ท่านก็ไปสร้างอีก แต่สร้างแล้วก็ไม่ได้อยู่ไปอยู่ภูแปก พอไปอยู่ภูแปกก็สร้างตอนนี้สร้างกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์ สร้างพระใหญ่ ท่านก็รู้สึกเป็นพระที่ชอบสะสมของเก่า แตกต่างจากหลวงพ่อหลวงพ่อเลยชอบของใหม่ <laughs> แค่เอาของเก่ามาไม่สนใจโอ้ย ของเก่ามันจะผุมันจะพังแล้ว ยังเอามาโชว์มาอะไรต่ออะไรมีแต่โยนถังขยะเท่านั้นแหละ วันนี้ก็ วัดป่าภูแปกหลวงปู่เหลิมวันนี้กับพรุ่งนี้ ค่ำนี้ก็มีการเจริญพุทธมนต์มีการฟังเทศน์ พรุ่งนี้ก็มีการใส่บาตรแล้วก็มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสู่เศียรพระ ท่านสร้างพระใหญ่อยู่ดาดฟ้าของพิพิธภัณฑ์ ท่านก็รู้สึกว่าสร้างหลังใหญ่นะ เพราะรู้สึกว่าท่านอยากเก็บของเก่าไว้เยอะอยู่พระเก่าพระพุทธรูปพระพุทธรูปทั้งพระเครื่องพระสมเด็จพระอะไรต่ออะไรโอ้ นักสะสมเหมือนกัน แต่สำหรับหลวงพ่อไม่สนใจแล้วพวกนี้ มันรู้สึกเหมือนกับเป็นภาระ แล้วก็ทำให้รกรุงรังด้วยเกะกะ ควรจะอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่สัก ที่ที่ควรอยู่ หลวงพ่อเองไม่ใช่นักสะสมไม่สนใจในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากฉันเสร็จแล้ว ก็จะไป แสดงร่วมแสดงมุทิตาจิตต่อ หลวงปู่เหลิมสักหน่อยนึงเพราะได้เกี่ยวข้องกันมาแต่ยาวนานแล้ว ตั้งแต่40 ปีมาแล้วตั้งแต่มาอยู่วัดป่าบ้านตาด จนกระทั่งแยกย้ายกันแยกย้ายออกไปอยู่วัดป่าบ้านตาดไปอยู่ที่นู่นที่นี่อะไรต่ออะไรก็ยังเกี่ยวข้องกันมาตลอด หมู่เพื่อนเวลาเราอยู่ด้วยกันเราอยู่เหมือนครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันมันเป็นยังไงล่ะเราดูในครอบครัวของเราเนี่ย พี่น้องมีเท่าไหร่พ่อแม่ลูกเต้าพี่น้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันมีอะไรก็ส่งเคราะห์แบ่งปันกันไป <coughs> ก็เลยการอยู่ร่วมกันก็เลยมีความสนิทสนม เวลาจากกันไป ตามหน้าที่หรือตามวัย ก็เหมือนลูกหลานของพวกเราเนี่ยแหละพอถึงเวลาถึงวัยที่ควรจะแยกย้ายออกไปเขาก็แยกย้ายออกไปยืนอยู่ยุดด้วยปีแข้งของเขาเองหรือแยกย้ายกันไปมีครอบครัวอะไรต่ออะไรต่างๆแต่ถ้าอยู่ในขณะที่อยู่ร่วมกันน่ะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดแม้จะแยกย้ายกันออกไปอยู่ไกลแสนไกลยังไงก็มีความระลึกถึงกันอยู่ตลอด มีอะไรพอไปช่วยเหลือพอไป แสดงมุทิตาจิตพอยินดีกันเราก็ไปกันพบปะอะไรต่ออะไรกันไปไม่ได้ขาด พระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกันเนี่ย แม้ไม่ได้ออกมาจากพ่อแม่เดียวกันก็ตามแต่มาอยู่รวมกัน ในสำนักครูบาอาจารย์เดียวกันคือมาอยู่ในวัดป่าบ้านตาดด้วยกันก็เปรียบประดุจเหมือนพี่น้องกันที่ออกมาจากพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละมีครูบาอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่มีพระรัตนตรัยเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะฉะนั้นมุ่งเน้น <coughs> ในการประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยหรือเดินตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมา อย่างเคร่งครัดอย่างด้วยความภาคความเพียรเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วต่างคนต่างอยู่ในข้อวัดอยู่ในข้อปฏิบัติอยู่ในความภาคความเพียรใส่ใจศึกษาใส่ใจประพฤติปฏิบัติพอถึงคราวมีความจำเป็นจะต้องช่วยเหลือกันสงเคราะห์กันอะไรต่ออะไรเราก็ช่วยเหลือกันเราก็สงเคราะห์กันแนะนำกันอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยความเคารพ ผู้น้อยก็เคารพในผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาต่อผู้น้อย เราอยู่ด้วยความสนิทสนมมาแต่ยาวนานมาแต่เก่าก่อนเนี่ยตั้งแต่สร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นมา เราก็จะเห็นเลยว่าครูบาอาจารย์รุ่นเก่าก็รุ่นก่อนๆเลยรุ่นใหญ่ ของวัดป่าบ้านตาดเนี่ย ตั้งแต่หลวงปู่สิงห์ทองหลวงปู่ลีหลวงปู่บุญมีหลวงปู่เพียรหลวงปู่อุ่นล่าอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ย ล้วนแต่ผูกพันกันมาจนกระทั่งมาถึงรุ่นปัจจุบัน เราก็ไปเกี่ยวข้องแม้ท่านแยกย้ายกันจากไปสร้างวัดสร้างวาเหมือนกับพวกลูกหลานพวกเราไปมีครอบครัวนั่นแหละ เราก็ยังไปมาหาสู่ไปกราบไหว้ ไปแสดงความคารวะหรือมีอะไรที่จะนำไป ถวายท่านได้เราก็ยินดีเราก็รีบขวนขวายที่จะนำไปถวายท่าน ก็อยู่ด้วยความอบอุ่นอยู่ด้วยความร่มเย็น แต่ทุกวันนี้เนี่ย <coughs> รู้สึกว่า พระอยู่ด้วยกันเริ่มห่างเหินกันไป ห่างเหินกันไปเหมือนกับว่าตัวใครตัวมันเริ่มตัวใครตัวมันแหละลาภสักการะอะไรเข้ามาเกิดขึ้นมาต่อตัวเองก็กอบโกยเอาแต่เฉพาะตัวเองคนอื่นไม่ได้คำนึงถึงคนอื่นว่าเขาจะมีหรือไม่มีอะไรต่ออะไรพออยู่ร่วมกันก็เริ่มขาดแคลนน้ำใจ น้ำใจก็เริ่มลดน้อยลงพอแยกย้ายกันไปก็เหมือนลืมไปเลยเหมือนคนไม่รู้จักกันไปเลย แล้วตอนนี้พอไม่รู้จักกันลืมเลือนไปไม่รู้จักกันไปก็มักจะไปอ้างครูบาอาจารย์เนี่ยตอนนี้อ้างครูบาอาจารย์ว่าท่านยกย่องอย่างนั้นท่านชื่นชมอย่างนั้นท่านทำนายไว้อย่างนั้นอะไรต่ออะไรมานู่นนะไปเป็นพระอรหันต์ที่นู่นเป็นพระอรหันต์ที่นี่อะไรต่ออะไรต่างๆนานาก็เอาชื่อครูบาอาจารย์ไปขายเอาชื่อครูบาอาจารย์ไปอ้าง ต่างๆนานาแต่ข้อปฏิบัติเนี่ย หาแบบเดินแบบแนวแถวตามปฏิปทาของครูบาอาจารย์ไม่มีเลย ทุกวันนี้เริ่มจะเป็นอย่างนั้นเหมือนครูบาอาจารย์หลวงตาที่ก็เคยพูดไว้แม้กระทั่งหลวงปู่อะไรหลวงปู่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หลายหลายองค์ที่หลวงพ่อเคยไปอยู่กับท่านท่านก็พูดอยู่เสมอ ท่านบอกว่าน่าไปอะไรต่ออะไรก็มักจะไปอ้างครูบาอาจารย์ลูกศิษย์หลวงปู่องค์นั้นลูกศิษย์หลวงปู่องค์นี้อะไรต่ออะไรต่างๆนานาแต่เวลาไปดูข้อปฏิบัติมันยังเทวทัตนู่นนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่แปลกใจหรอกใคร ทุกองค์มาก็ว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแต่เวลาทำอย่างเทวทัต แล้วจะไปว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้ไงลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ว่าลูกศิษย์ครูบาอาจารย์แต่ปฏิปทาข้อวัดของครูบาอาจารย์ไม่มีเลยแล้วจะเรียกว่าลูกศิษย์อาจารย์องค์นั้นลูกศิษย์หลวงปู่องค์นี้ได้ยังไงก็ไปดูข้อวัดของเขาดูข้อปฏิบัติของเขาดูคำพูดคำจาของเขาก็แล้วแต่ก็แล้วกันเลยว่ามันมีถอดแบบของครูบาอาจารย์มาไหมมีปฏิปทาของครูบาอาจารย์ไหมมีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในขอบเขตของศีลของธรรมไหมเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาเราเนี่ย มีศาสดาของเราองค์เดียวเท่านั้นแหละที่เป็นเบอร์หนึ่ง ไม่มีใครสามารถแซงศาสดาของเราได้หรอก สาวกทุกองค์ต้องเดินตามรอยของศาสดาไม่เหมือนลูกศิษย์ทางโลก ลูกศิษย์ทางโลกเป็นยังไงอาจจะแซงครูบาอาจารย์ก็ได้ครูบาอาจารย์จบปริญญาตรีมาลูกศิษย์ปริญญาเอกด้วยนะแซงครูบาอาจารย์ไป แต่ในพุทธศาสนานี่มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นน่ะนอกนั้นสาวกทั้งหลายเนี่ยจะเก่งจะวิเศษขนาดไหนก็ต้องเดินตามรอยขององค์ศาสดา เพราะฉะนั้น หลวงตาที่ก็เคยชี้เคยบอกเคยพูดอยู่เสมอ ในหมู่ลูกศิษย์ท่านบอกเนี่ยพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานท่านได้กล่าวไว้กับพระอานนท์ไว้ ดูก่อนอานนท์ หลังจากเราปรินิพพานแล้วทำวินัยที่เราบัญญัติไว้ดีแล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาแทนเราตถาคตเมื่อถึงการที่เราตถาคตปรินิพพานไปแล้ว เพราะฉะนั้นศาสดาเนี่ยไม่ได้จากพวกเราไปไหนเลยก็คือหลักธรรมหลักวินัย หลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้นั่นแหละคือศาสดาตอนนี้เราจะไปวัดไหนเราจะไปหาครูบาอาจารย์องค์ไหนจะอ้างว่าเป็นลูกศิษย์องค์นั้นลูกศิษย์องค์นี้หรือแม้จะอ้างว่าอยู่จับชายผ้าพระพุทธเจ้าก็ตามเถอะเราก็ดูข้อปฏิบัติของเขา ว่าเขามีศีลมีธรรม ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าไหมตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศสอนโลกหรือทรงบัญญัติไว้ไหมเราก็ดูครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนี่องค์หลวงตาเนี่ยแหละตั้งแต่องค์หลวงปู่มั่นมานั่นแหละ เราไล่มาดูเลย ที่คณะศิษยานุศิษย์เขารบกราบไหว้ บูชาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยดูข้อวัดข้อปฏิบัติของท่านถอดแบบมาจากธรรมจากวินัยทั้งนั้นไม่มีส่วนใดเลยที่จะไปเอาธรรมวินัยไปจับผิดท่านได้ท่านเปี้ยเปี้ยเปี้ยอยู่ในหลักธรรมหลักวินัยแม้แต่กระทั่ง หลักพระวินัยนิดนิดหน่อยหน่อยท่านก็ไม่ทิ้งท่านก็จับเอาจับเอาเพราะหลักธรรมหลักวินัยเนี่ยแหละตัวชี้บอกถึงความเป็นพระแท้ เหมือนกับเราจะดูผืนนาเนี่ยผืนนาที่ดีมันอยู่ที่ไหนล่ะผืนนาดีมันก็อยู่ที่ผืนดินน่ะท่านแต่ถ้าผืนดินอุดมสมบูรณ์นานั้นนาดีอย่างแน่นอนเลยปลูกอะไรเข้าไปก็งอกงามพระก็เหมือนกันพระดีมันอยู่ที่ศีลพระดีอยู่ที่ข้อวัดอยู่ที่ข้อปฏิบัติ ถ้าศีลดีสมบูรณ์ข้อวัดข้อปฏิบัติดีสมบูรณ์แล้วยังไงก็เจริญในธรรมแน่นอนไม่ต้องประกาศว่าเป็นพระอรหันต์หรอกมันก็ก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางคือความเป็นพระอรหันต์แน่นอนเลย แต่มองไปเนี่ย มีแต่ความด่างพร้อยมีแต่คอยแตกปอกแตกคอกออกไป อยากดังอยากโด่งอยากดังอยากมีอยากรวยอยากอะไรต่ออะไรก็แตกปอกออกไปดิ้นรนขวนขวายแล้วก็อ้างว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์องค์นั้นลูกศิษย์อาจารย์องค์นี้ลูกศิษย์หลวงตา นู่นน่ะเอาป้ายญาณสัมปันโนขึ้นลาลาลาอยู่แต่เวลาข้อวัดข้อปฏิบัติดูเลยเหมือนกับเทวทัต นั่นเห็นไหมแล้วก็ไปอ้างว่าครูบาอาจารย์ได้ทำนายไว้แล้วครูบาอาจารย์ได้ยกย่องไว้แล้วจะเป็นพระอรหันต์จะเป็นอะไรต่ออะไรมันเป็นได้ขี้หมาเดี๋ยวบ้างเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราดูพระเนี่ยเราดูพระเราเนี่ยเราดูที่ศีลดูที่ข้อปฏิบัติเราอยู่อย่าไปดูแต่คำพูดคำพูดมันประกาศได้ยังไงก็ได้แหละว่าฉันจับชายผ้าพระพุทธเจ้ามันยังประกาศได้เลยตัวถ้ามันหน้าด้านไม่อายเห็นไหม ไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์องค์นั้นได้ยกย่องอย่างนั้นอาจารย์หลวงปู่องค์นี้ได้ทำนายไว้อย่างนั้นอย่างนี้นู่นน่ะไอ้พวกนี้มันก็มีแต่ข้อวัดข้อปฏิบัติหาเดินแนวแถวของครูบาอาจารย์ไม่มีเลยอย่างนั้นประกาศไปก็ประกาศไปจนปากฉีก ไปถึงหูก็ตามเนี่ยคุณงามความดีไม่มีหรอกข้ออรรถข้อธรรมไม่มี มีแต่ขี้โม้เท่านั้นแหละมีแต่ท่านน่ะเข้าไปใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับมีแต่เอาความเหม็นเน่ามาเท่านั้นแหละใช่ไหม ไปติดมูดคูดมาด้วยไปติดสงของสกปรกเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละการอย่าใช้แต่ว่าไอ้คำพูดขี้โม้ขี้โอ้ขี้อวด นั่นน่ะจะให้ดูข้อวัดข้อปฏิบัติ ดูหลักศีลหลักธรรมที่ท่านปฏิบัตินั่นนะภายในจิตในใจเรามองไม่เห็นหรอกมันไม่ได้ถอดออกมาหรอกนี่จิตของฉันเป็นพระโสดาบันแล้วนะจิตของฉันเป็นสกิทาคามีแล้วนะเป็นพระอนาคามีแล้วนะเป็นพระอรหันต์แล้วนะมันถอดออกมาให้ดูกันไม่ได้หรอกแต่ดูกันได้ดูข้อวัดดูข้อปฏิบัตินะดูศีลที่ท่านปฏิบัติที่ท่านมีนะดูที่ว่ามันตามรอยตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าไหมถ้ามันไม่ตามรอยตามแนวแถวพระพุทธเจ้ามันก็เดินตามรอยของเทวทัตเท่านั้นเนี่ยลงนรกจกเปรตเท่านั้นแหละมันหาความประเสริฐไม่ได้หรอกเราต้องดูตรงนี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้ดูตรงนี้อย่าไปดูไอ้คำโอ้อวดนะ อย่าไปใช้แต่คำโอ้อวดโอ้อวดมันโอ้อวดยังไงก็มันก็ได้แต่ทั้งที่ตัวลายเป็นตุ๊กแกเนี่ยยังว่าตัวเองขาวสะอาดขาวสะอาดแต่เวลาเปิดหลังขึ้นมานี่ลายเป็นตุ๊กแกเป็นนู่นนะเห็นไหมแต่เวลาประกาศ ว่าตัวเองเลยขาวสะอาดเนี่ยว่าอาศัยเพียงแค่เสื้อผ้ามาปกปิดไว้เท่านั้นแหละ อาศัย แต่ศิษยานุศิษย์พวกหน้าม้าทั้งหลายมาปกปิดไว้เท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์นู่นลูกศิษย์นี่ก็มีแต่พวกหน้าม้าเนี่ยหน้าม้าหน้าหมาเนี่ยมันเยอะเลยเดี๋ยวนี้ ปั้นเอาครูบาอาจารย์ปั้นเอาพระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นมา แต่เวลานั่นล้วงเข้าไปข้างในเนี่ยเน่าเหม็นทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ให้พากันระมัดระวังเด้อเราครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสอนมาให้พวกเราฉลาดไม่ได้สอนมาให้เราโง่พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราฉลาดไม่ได้สอนให้เราโง่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ด้วยความฉลาดเราต้องปฏิบัติด้วยความฉลาดเข้าวัดก็ต้องเข้าด้วยความฉลาดเข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติก็ต้องเข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติด้วยความฉลาดอย่าเข้ามาแบบโง่ๆอย่าไปแบบโง่ๆไอ้โง่ๆมันหาความประเสริฐไม่ได้หรอกอันนี้แหละเพราะฉะนั้นในสังคมเราทุกวันนี้มันมีเยอะเข้าเยอะเข้า หลวงพ่อเองก็ ปฏิวิตกเหมือนกันนี่แหละ โดยเฉพาะ พวกที่มักจะอ้างหลวงตาอ้างหลวงตามหาบัวเราเนี่ยอ้างวัดป่าบ้านตาดอ้างหลวงตาเนี่ยเยอะมากเลยแต่ดูข้อวัดมันไม่มี ถ้าครูบาอาจารย์ที่อยู่ศึกษากับหลวงตาจริงๆอยู่กับหลวงตาจริงๆหนักแน่นมั่นคงจริงๆแล้วเนี่ยข้อวัดเนี่ยข้อวัดข้อปฏิปทาของหลวงตาเนี่ยถอดแบบหลวงตาไปถึงแม้ไม่ได้แบบหลวงตา 100% ก็ตามเถอะแต่ยังไงยังไงก็ไม่ทิ้งรอยของหลวงตาอย่างแน่นอนเลยไปนี่แหละเราดูตรงนี้ หลวงตาที่พวกเราได้สัมผัสมาแล้วว่าหลวงตาท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรท่านแนะนำสั่งสอนอย่างไรเนี่ยถอดแบบอันนั้น มาดูพฤติกรรมกันไปอย่าฟังแต่คำพูดคำขี้โม้อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วเนี่ยแหละพอ มาไปมาแต่ทำความเสียหายขึ้นมาบางคนก็ยึดคำพูดของเขาว่าลูกศิษย์หลวงตาลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาดแต่เวลานั้นโอ้ยเป็นเน่าเป็นหนอนทั้งตัวเนี่ยทั้งตัวมีแต่หนอนมีแต่แมลงวันหัวเขียวอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ไปอ้างจริงไหมล่ะผู้การ <laughs> ต้องระมัดระวังนี่ท่านผู้การเนี่ยต้องฝากให้ผู้การคอยสอดส่องคอยดูแลด้วยนะเนี่ยไอ้คำอ้างเนี่ยอ้างแต่ว่าหลวงตาอ้างแต่ว่าวัดป่าบ้านตาดแต่โอ้ยท่านยกย่องอย่างนั้นท่านทำนายอย่างนี้เนี่ยตัวเป็นพระอรหันต์นู่นอยู่บนยอดไม้นู่นนะสูงลิ่วไปนู่นนะ อันนี้ฝากให้ท่านผู้การคอยสอดส่องให้ด้วยเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยเนี่ยทุกวันนี้มันเยอะมากเลยแล้วมันพอมีอะไรเข้ามาเมื่อมันคนโง่ก็ไปยึดติดโอ้ยลูกศิษย์หลวงตามหาบัวเป็นอย่างนั้นโอ้ยลูกศิษย์วัดป่าเป็นตาเป็นอย่างนั้นอะไรต่ออะไรทั้งเดียวหลวงตาที่ไม่รู้เรื่องด้วยเลยวัดป่าบ้านตาดไม่รู้เรื่องเลยแต่เอาหลวงตาไปขายเอาวัดป่าบ้านตาดไปขาย เดี๋ยวนี้ไม่กระจายไปทั่วประเทศไทยเลยนะเดี๋ยวต่อไปมันกระจายออกไปทั่วโลกก็ไม่รู้แหละ อาศัยความน่าเคารพศรัทธาที่หลวงตาท่านได้สร้างไว้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาไว้เป็นต้นแบบให้แก่ชาวพุทธเราทั่วไป ก็เลยคนชั่วคนเลวก็เลยเอาอาศัยอันนี้แหละที่ว่ามีผู้คนเคารพศรัทธาเยอะก็เลยไปอ้างเอาหลวงตาเอาวัดป่าบ้านตาไปอ้าง เอาอ้างเพื่ออะไรก็เพื่อรับสักการะเข้ามาสู่ตัวนั่นแหละ อ้างเพื่อยกย่องตัวเองนั่นแหละ คนเราแต่ตัวถ้ามันดีจริงไม่ต้องยกย่องตัวเองหรอกใช่ไหม มันดีเองแหละท่านบอกว่ายังไงท่านบอกกองที่มันตีแล้วมันดังมันกองดีใช่ไหมกองตีไม่ดังแล้วมันกองรั่วแต่กองดังเองมันกองอัปรีใช่ไหมล่ะ กองเสนียดเนี่ยกองดังเองใช่ไหม ถ้ากองตี กองมันตีแล้วดังเนี่ยกองดี ครูบาอาจารย์ผู้มีศีลมีธรรมเนี่ยถ้าเขายกย่องแล้วมันโอ้ยขึ้นคนผู้คนยอมรับเนี่ยใช่ไหมล่ะแต่ละกองดีเพราะท่านดีอยู่ในตัวแล้วใช่ไหม กองตีแล้วไม่ดังเนี่ยใช่ไหมมันกองรั่ว ยกย่องยังไงมันก็ยกย่องไม่ขึ้นเชิดชูยังไงมันก็ไม่เชิดชูไม่ขึ้นนั่นแหละอันนั้นมันกองรั่วมันหาความดีอยู่ในตัวไม่มีจะไปยกขนาดไหนมันก็ดีขึ้นมาไม่ได้ แต่ถ้ากองมันดังเองมันกองอัปรีกองเสนียดกองจันไรนี่เนี่ยกองดังเองนะเพราะฉะนั้นระวังเนี่ยเดี๋ยวนี้มันกองดังเองมันเยอะนะ <laughs> เอาพากันระมัดระวัง ช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูแลด้วยเด้อเนี่ยหน้าที่ของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาคณะศิษยานุศิษย์ของวัดป่าบ้านตาดเราก็ต้องช่วยกันดูแล วัดป่าบ้านตาดกันด้วยช่วยกันดูแลชื่อเสียงเกียรติยศของหลวงตาด้วยถ้ามองเห็นอะไรมันไม่ถูกต้องเราก็อ้าวเราก็ชี้กันบอกว่า หลวงตาท่านไม่ได้สอนอย่างนั้นนะหลวงตาท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นนะอะไรต่ออะไรเราก็ไปชี้เราก็ไปเตือนได้เหมือนกันเลยเวลาพระเจ้าพระสงฆ์เตือนเรายังเตือนได้แล้วทำไมอุบาสกอุบาสิกาจะเตือนพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ได้ล่ะใช่ไหมต่างคนต่างช่วยกันเตือนมันก็ได้ดิบได้ดีไปหมดเลยนะนี่แหละอันนี้ฝากไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ มีลูกศิษย์ลูกหาก็ทางอื่นทางไกลก็อยากจะให้หลวงพ่อพูดเรื่องนี้แหละเรื่องอะไรไปเอาหลวงตาไปอ้างเอาวัดป่าบ้านตาดไปอ้างหลวงพ่อก็โอ้ยไปพูดอะไรขี้มันเหม็นพอแรงแล้วไปเขี่ยมันก็ยังเหม็นใหญ่ด้วยมันเหม็นมันเหม็นจมูกเราอะแต่นะใช่ไหมล่ะเพราะนั้นมันเหม็นเราก็เลยอย่าไปใกล้อย่าไปดมมันก็ไม่เหม็นจมูกเราหรอกว่าแต่ถ้าเราไปขี้มันเหม็นพอแรงแล้วไปเขี่ยมันก็เหม็นจมูกเราอีกแล้วโอ้ยเนี่ยเมื่อวานคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าโอ้ยหลวงปู่ต้องพูดนะต้องพูดโอ้ยไม่ขี้เราไม่อยากไปเล่นด้วยหรอกวะ <laughs> ก็ให้พากันช่วยกันดูแลกันแล้วกันเด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล โอ วินัยสตุมันเตภวัตวัน ลายโย สุขีติงคายโยโก ภาวะอภิวัน นาเส ริสานิจังโวยทาปจายโน ตารอยธรรม วันทันติอายุวานโน โสขัง ภาลัง อายุโดภระโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คัสดาตเมธาเวสุขัสโสอธิคจติ อายุงกตวานพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย เดขโยยาสวาโหติ ยะทายะโทปปจตินติภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภบุทธานุภาเวดายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต เอาแยกย้ายกันจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ดูแลแบ่งปันกันไปจัดอาหารทานกันซะก่อนจัดอาหารซะก่อน ไหนหนูน้อยคนไหนรู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นหลานท่านประธานศาลฎีการองประธานศาลฎีกาเลยมาหาหลวงปู่เร็ว เร็วใครเนาะมีหรือเปล่า มีหลานท่านรองประธานศาลฎีกาหรือเปล่าเนี่ย ผู้การทานข้าวก่อนเนี่ย ตี เดี๋ยวไปผู้การมาทางนี้มาทางนี้มาหาหลวงปู่ทางนี้เร็วมากราบหลวงปู่นี่เร็ว เร็ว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  มากราบหลวงปู่ก่อนเร็ว